อ้าวตาม
เอาท่าน
ไอ้เดี่ยวไปไหนวะ
ไอ้เดี่ยวสงสัยจะยังไม่ตื่นครับเมื่อคืนนี้ดูบอล
ดูดูบอล
ใช่ครับ
อะไรตีกับอะไร
เอา บิ๊กเด็ดไงท่าน
ไม่รู้กูไม่ได้เป็น เอฟ ซี บอล
แมนยูกับลิเวอร์พูล
อ๋อแดงเดือด
ใช่แดงเดือด
เอ้ายังไม่ตื่นหมดสายแล้วนะนี่ หักเงินเดือนนะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว ไปตามมันเป็นอย่างบ่
โอ้โหเบิ่งส่งดูเรื่อง
อะไรเนี่ยมางัดด้วย
ดูหน้าต่าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไหลหรือเปล่าเอาเดี๋ยวคือบอกไม่งาน
ท่าน
คือบอกมา
ออกไปไม่ได้ครับ
เป็นยัง
คาบ้าน
คาบ้าน โอ้ย
เปิดประตูให้ผมเลยครับ
โอ้ย
ก็ว่าอยู่นัดกันเมื่อคืนนี้ ใช่ไหมนัดกันเมื่อคืนนี้ใช่ไหมก็
เออเมื่อคืนนี้เขาไปยายเขาสากกันมึงรู้จักไหมเขาสากเข้าประดับดินนะ
เออ
กูนัดมึงสามศูนย์ทำไมมึงไม่มาโอ้ตีสาม
ตีสาม
กูกูพิมพ์ไปอยู่สามศูนย์อ่ะให้เจอกัน เอาเป็นอะไร
ปวดใจครับ
เออ เออ
ผมว่าแล้วเมื่อคืนมัน ผีมันรอกินข้าวสากไงมันเลยไม่ชนะ
อ๋อ
ถ้าท่านถ้าว่าไปไปร้านกล้วยอ่ะรถกล้วยฉาบเห็นปะ อย่าไม่ต้องเอากล้วยนะเอาแต่กากมันเลย
เป็นยัง
เอ้ามันกากได้สิ
กินตะกร้า
โอ้ยทัวร์ไปลงเมื่อตามเลยนะพี่น้อง ผมไม่ได้เชียร์ทีมไหนนะไม่ได้เชียร์ลิเวอร์พูลไม่เชียร์แมนยู อืมเชียร์ข้าง เอฟ ซี
นี่
เอ้ยเสื้อมึงไปไหนมาตาม
เสื้อลิเวอร์พูลเหรอครับ
มึงตากไว้ตรงไหน
ตากไว้ตรงนู้น
เอ้ามึงตากสูงจัง
เอ้ากดลองจากฝูนท่าน
จ่าฝูง มันเลยจะสูง โอ้เออมึงพักผ่อน ให้ลางานหนึ่งวันนะ เออ กูไปเชียร์ทีมโปรดกูดีกว่า